สวัสดีจ้าพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกะทิซอกกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็ ทักทายกับงานปลาคาร์ฟเนาะพี่น้องวันนี้กะทิจะจัดแพ็คส่งให้เข้าอีกชิ้นเนาะนี่ เราก็เลยไปเอามาให้พี่น้องได้ดูก่อนเนาะลง YouTube จังนิดจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ดู เป็นขนาดร้อยคูณร้อยเนาะ ซี เอ็ม เนาะเซนติเมตรเนาะพี่น้องเนาะ นี่ปลาคาร์ฟเป็นงานออกแบบเองเนาะพี่น้อง อ่าใส่เรื่องราวในเรื่องของ ลายไทยเนาะลายดอกไม้ลายดอกพุตานเนาะพี่น้องรายละเอียดในเรื่องของ ตัวงานเนาะ นี่ มีทั้งหมดแปดตัวเนาะพี่น้องเนาะมีทั้งหมดแปดตัว เห็นไหมให้ดูภาพรวมก่อนเนาะนี่ก็คือ ภาพรวมร้อยคูณร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดเนาะเราก็จะไล่เรียงมา นี่เป็นลักษณะโทนสีแบบ สีโอรสเนาะสีชมพูอ่อนโอรสเนาะพี่น้องเนาะ คือน้องเขาต้องการสีแบบว่า สีขาวหรือว่าสี สีใสๆที่ดูสะอาดตาดูโล่งๆเนาะแต่ว่า สีขาวมันก็จะดูแบบเป็นพื้น เรียบง่ายเกินไปเนาะกะทิก็เลยใส่เป็นสีจ้ำเป็นสีโอรสเบาๆให้น้องเขาเนาะพี่น้องเนาะนี่ เรามาดูในเรื่องของรายละเอียดตัวงานเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลายหยินหยางเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นลายหยินหยางเป็นเหมือน ปลาที่วนอยู่เนาะไม่รู้แสง เยอะไปหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกะทิปรับหามุมให้พี่น้องได้ดูนี่ ข้างในก็จะเป็นลายไทยเป็นลายโคดเขี้ยวเนาะเป็นลาย ลายไทยเป็นลายดอกเป็นลายลวดลายเนาะ เป็นลวดลายไทยที่เราออกแบบ เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็น เขียนตัดเส้นทองเนาะดอกพุตานเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมี เรื่องราวของนกสองตัวเขามาเกี่ยวเนาะนี่ก็นกตัวหนึ่ง ในตัวที่สองนะ ตัวที่สองอยู่ตรงไหนพี่น้องมันมีอยู่สองตัวเนาะนี่ตรงนี้ เห็นไหมก็คือ ก็ที่เอาลวดลายไทยในเรื่องของดอกไม้มา มาเพิ่มเติมให้น้องเขาเนาะ ดอกพุตานก็คือดอก โบตันเนาะพี่น้องเนาะแต่พอเราออกมาเขียนเป็นเส้นไทย ก็จะแทนในลักษณะได้ว่าเป็นดอกพุตานเนาะนี่ ก็เป็นดอกไม้มงคลเนาะพี่น้องเนาะก็ที่ก็ ออกแบบเป็นลวดลายให้น้องเขาเนาะ ตามที่กะทิเขียนให้ดูแหละแต่ว่าไม่ได้เขียนให้ดูหลายเพราะว่า งานค่อนข้างละเอียดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ใช้สมาธิเนาะในการตัดเส้นเขียนเส้น ก็เลยไม่ได้เขียนให้ดูในทุกส่วน ก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเขียนต่ออยู่ประเทศไทย เดี๋ยวจะเอาลง YouTube ให้ดูดาเนาะอันนี้ก็คือ มันจะ เป็นชิ้นปิดท้าย ปิดท้ายสำหรับเดือนนี้เนาะเดือน เดือนนี้เราเดี๋ยวเราจะไปเขียนต่ออยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องแล้วก็ที่จะ กลับบ้านไปสักสามสี่เดือนเนาะไปพักผ่อนเนาะแล้วก็ เอางานไปทำด้วยเหมือนเดิมเนาะพี่น้องอยู่ตรงไหนก็ที่ก็ทำเนาะขอแค่มีกระดาษมีปากกาดินสอผู้กันสีก็ที่ก็เขียนได้ทุกที่เนาะ เห็นไหมสีทองเขาก็ทำงานนะพี่น้องเห็นไหมนี่ รายละเอียดเยอะมากเนาะจัดเต็มเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะนี่ ดูสิสีฉ่ำๆเนาะ สีแบบเบาๆแต่ว่าโชว์โชว์ทอง โชว์เงินเนาะโชว์สีทองโชว์สีเงินเห็นไหม ก็จะเหลื่อมมากๆอย่างนี้เนาะ ตัวปลาตัวปลาเราก็ตัดเส้น ลงสีพื้นเป็นสีที่เราต้องการเนาะสีแดงสีดำสี สีเหลืองเสร็จแล้วเราก็เอาสีทองสีเงิน มาตัดเส้นเนาะเป็นลายเกล็ด เพราะว่าลักษณะงานตัวนี้จะเป็นลักษณะงานที่โชว์เส้นสี เส้นสีทองสีเงินเนาะ ไม่ได้เขียนเป็นเป็นปลาตัวจริงเนาะถ้าเขียนปลาจริงเราก็จะ ทำน้ำหนักให้เขาเนาะอยู่ในแม่น้ำสายน้ำอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าอันนี้เป็นเชิงสัญลักษณ์ออกแบบ เนาะ เรียบง่ายแต่ดูดีเนาะพี่น้อง ใน คอนเซปต์ของเราเนาะนี่ ก็จะวนเวียนกัน หมุนอยู่ในรอบลายไทยรอบเหลืองหยางเนาะนี่ ทั้งหมดกับแปดตัวเนาะพี่น้อง กะทิก็เลยเอามาให้ชมก่อนที่กะทิจะ จัดแพ็คให้ลูกค้าเนาะ ก็เป็นอีกชิ้นที่ที่ชอบเนาะเพราะว่า ชอบบรรยากาศสีแบบว่าเบาๆมันดูสะอาดตาสบายตาสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเขียนได้ทุกโทนสีน่ะแหละเนาะตามตามที่ อยากได้ก็ขอให้บอกกับที่มาเนาะพี่น้องเราก็ จะรังสรรค์ให้ท่านออกมาได้ชมกัน ในแต่ละชิ้นงานไปเนาะขนาดก็ใหญ่ เก็บขอบก็เก็บให้เรียบร้อยเนาะเป็นสีพื้นเดียวกัน วันนี้ก็เลยมาอธิบายเรื่องงานเนาะให้ได้ชมกันก่อนที่ก็ที่จะจัดแพ็คเหมือนเดิมเลยพี่น้องใส่บับเบิ้ลเนาะ เดี๋ยวเราก็ จะมาต่อชิ้นโลโก้เนาะนี่ก็คือชิ้นออกแบบตรงนี้เนาะ เขียนแบบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ที่จะ ทำการลงสีเนาะเดี๋ยวจะจัดแพ็คแล้วก็เอาไปส่งให้เขาก่อน ออกบิลเขียนที่อยู่ให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องไม่ต้องห่วง เพราะว่าเราเสียภาษีถูกต้อง เสียมาห้าปีแล้วเนาะเขียนขายอยู่เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ จัดส่งทั่วยุโรปค่าส่งชิ้นใหญ่นี่ก็ เอ่อห้าสิบสองยูโรเนาะถ้าไม่ใช่เยอรมันถ้าเป็นเยอรมันก็สามสิบหกยูโรเนาะพี่น้องเนาะ ค่าส่งก็จะแพงเนาะเพราะว่าเขาคิดตามขนาดความกว้างความยาวเนาะ ในเรื่องของงานศิลปะก็คือจะมีรายละเอียด คร่าวๆประมาณนี้เนาะพี่น้อง ส่วนราคางานก็ที่ไม่ขอแจ้งเนาะ ก็คือสามารถมาติดตามดูในเพจ กะทิได้เนาะกะทิมีอยู่สองเพจก็คือธิดารัตน์มิตรไทยแลนด์ไทยอาร์ตแล้วก็กะทิไทยอาร์ตเนาะพี่น้องเนาะมีทั้งหมดด้วยกัน สองเพจก็สามารถมาติดตามดูผลงานศิลปะของกะทิเนาะ จะมีรายละเอียดในเรื่องของงานแล้วก็ราคาขนาด สีอะคริลิกบนเฟรมผ้าใบเนาะพี่น้องเนาะที่เราเขียนให้ท่านอยู่ เฟรมก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะอันนี้ก็เป็นด้านข้าง ก็จะเป็นขึงผ้าใบเนาะนี่ ก็จะเป็นไม้แบบนี้แล้วก็ขึงขึงผ้าใบแล้วก็มุมก็จะมียึดไว้สี่มุมเนาะนี่ ก็สั่งซื้อ เฟรมอยู่นี่เลยแล้วก็มาเขียนให้พี่ให้น้องเนาะ ตอนนี้ก็ เอามาให้ชมเดี๋ยวก็ที่จะขอตัวแพ็ค งานก่อนเนาะก็ที่ก็เตรียม bubble เตรียมทุกอย่างไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ มีความสุขกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อแวะเอามาให้ได้ชมวันนี้ไม่ได้เขียนให้ดู แต่ก็เอามาให้ดูในเรื่องของรายละเอียดเพราะว่า เอ่องานตัดเส้นไทยทั้งหมดเนาะไม่ไม่สามารถเขียนให้ให้ดูได้ในทุกส่วนเพราะว่าต้องใช้สมาธิ แล้วก็มือก็ต้องนิ่งจริงๆเนาะพี่น้องก็เลยจะไม่ได้ให้ดูก็เอามาให้ดูตอนเสร็จเนาะพี่น้อง ถ้าวันไหนที่กะทิ เขียนแบบนิ่งๆอยากเอามาให้ดูเดี๋ยวกะทิจะมาเขียนให้ดูอีกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กะทิก็ ฝากได้เด้อนี่ก็ห้องกะทิ แกลเลอรี่อารมณ์สุขเนาะมีงาน ประมาณนี้เนาะนี่ ก็คืออยู่กันอย่างนี้เลยนี่ บับเบิ้ลก็เตรียมแล้วเนาะนั่นเดี๋ยวกะทิจะจัดแพ็คเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยเห็นไหมสีทอง อยู่ระยะไกลก็ยังแบบว่า ยิบระยับเนาะ เอานี้เนาะพี่น้องเนาะมีความสุขกันหลายๆ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ